สบายดีทุกคน ตื่นมาก็เก็บจูด จูดอย่างเดียวพี่น้องมันหก สบายดียามเช้าพี่น้อง บ่อยากหันมาจากบ่อยากหันมาเห็นหน้าเจ้าของ มื้อใดมันสิเซาเป็นผีวะ หือ จูดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มันหก ข้อยบ่มักอยู่หกอยู่เหือ ตื่นมาน่ะบ่ได้นั่ง ฝากจังหันนำมันแม่ไก่ทอง ได้สองมื้อแล้วพี่น้อง จุ จูห้ามีห้า ห้ามื้อ โอ้ จูดแจน่ะพี่น้อง ก็มาจูดแจนี่ แล้วก็จูด โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่าสิลงไปจูดอีกผัดสวยแหละ กลับไปเฮ็ดกิน ข้างน่ะว่าสิไปจูดพี่น้องเอ้ย ปกติต้องนักเรียนกับนายครู อันนี้เขาบ่จูดเลยมีแต่เราจูด โอ้ เราจูดเบิดละแถวน่ะพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเอง มันแล้วก็ปลิวเข้ามาหน้าเราคือเก่า เอฟ ซี ว่า หลายๆคอมเมนต์เนาะ เกือบทุกเม้นนะ บามื้อบาเม้นพี่น้องเอ้ย จะให้ย้ายเถียงออกแต่นี้มันบังหน้าเรือน ความฝันเราก็แนวนั้นแหละท่านผู้ชม ความฝันคืออยากรื้อออกตั้งแต่เฮ็ดเรือนแล้วพู้น แต่ว่าสิให้เราไปนึ่งข้าวอยู่ไสหั้นนะ ถ้ารื้อนะ รื้อผัด มันหักมันเพได้บาดนี้ ได้ซื้อใส่นะ เราสิเอาเงินมาแต่ไสหั้นนะพี่น้อง ให้เราวิดหนี้วิดสินซะก่อน คันเออบ่มีหนี้มีสินยังไคเนาะ ภาระหน้าที่ก็หลายพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็คือเห็นนั่นแหละ ลูกเต้าก็เพิ่งพาอาศัยพ่อแม่นี่กำลังกินกำลังใช้ทุกมื้อนี่ เฮ้ย เมื่อย เมื่อยชีวิต สู้ซน มันได้ส่ำนี้ก็บุญหัวเราแหละพี่น้องเอ้ย เราก็อยากเอาออกเต็มทนแหละพี่น้อง อยากได้เรือนครัวใหม่หรืออยากได้เถียงใหม่น่ะก็สุดชีวิตและใจนี่ร้อนวื่นๆกว่าไผอีก อยากได้โรงรถทางเหนือพี่น้องเอ้ย อยากได้เรือนครัว คันบ่ได้เรือนครัวก็ได้เถียงนาใหม่ก็ไปเฮ็ดกินอยู่เถียงนาใหม่ก็โอเคแหละพี่น้อง เรือนครัวก็ค่อยหาไปหลายปีเมื่อหน้า เฮ้ย เว้ามาละเมื่อยใจท้อใจพี่น้องเอ้ย เมื่อย เมื่อยใจท้อใจหลาย นอกเขาเห็นยิ้มหัวคึกคืนแต่ทางในบ่มีไผรู้นำดอก แต่ละคนแต่ละครอบแต่ละครัวก็ต้องมีความคิดมีความในใจหมดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้อง <coughs> อยากเอาออกเต็มทนแหละพี่น้องเอ้ย เถียงก็ได้ เพิ่นเม้นเข้ามาเฮาก็บอกว่าเออหาเงินไปก่อนเก็บเงินไปก่อนเพราะว่าหาก็ได้ปีหนึ่งปีปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละ สองสามปีเมื่อหน้าพู้นแหละอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง ห่วยคันถือเลขกันสามโตหนักๆห่วยสิย้ายมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยเถียง อันนี้ซื้อเถื่อสิบบาทห้าบาทอีหยังสิมารวย <laughs> คันสมมุติถือเลขสามโตสิบบาทมันสิเท่าใดอะนะ เท่าใดเฮ้ย สามโตสิบบาท <laughs> ความฝันฝันลมๆแล้งๆ พอลิแท็กเข้าครัวพี่น้องสิปิ้งไก่
สบายดีพี่น้อง
สิปิ้งไก่กินกับตำบักหุ่งแน่ลืมปิดบักหุ่งซ้ำมาแต่ว่า
อ่อนนะลี จับไปแล้วก็หัก
อ้าวไก่น้อยเนาะ
สำกะ
ทำกาโอ้ยน้อย
ไก่บ้าน
น้อยกว่ากาอีกเฮ้ย
ไก่บ้านนั่น ไก่บ้านสดๆ
สิปิ้งไก่กินเช้า มื้อน่ะสั่วน่ะตัวน้อยกว่านี้พี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆสังกะปั้นสั่วลูกหลานผมมาขุดดินนำน่ะมากินกับบ่อิ่มซ้ำเฮาก็จะบ่ได้กินข้าวแลง เฮ็ดสู่เขากิน พูดแล้วพี่น้องก็แม่นปลูกเทียงเฮาก็สิไปปลูกอยู่พูดแล้ว นั่นน่ะเดินต้นน่ะพี่น้องเนื้อใดเฮามาแหละนี่ เห็นเด้เนื้อใดเฮานะเนื้อใดน้ำปั๊มน้ำนี่สิปลูกวางนี่ ความฝันพี่น้องเอ้ยสาธุขอให้ฝันเป็นจริง <coughs> ขอให้บุญหล่นทับโชคหล่นทับ ใจก็บ่ได้อยากให้บังเฮือนอือคืออยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยใจก็ได้ อยากเอาออกตั้งแต่ย่อเฮือนพุ่นแหละ มันยากอยู่ที่หยังพี่น้องก็หูเงินนี่แหละ วิทย์หนี้วิทย์สินไปก็โอเค รอแซ่บนะกันพี่น้องเคยจะอันปิ้นใส่ให้ข่อยได้เฮ้ยอย่าไปถิ่มได้ เดี๋ยวไปปิดมาหุงมาซอก่อนเด้อท่านผู้ชม รอแซ่บน้ำกันอาหารเช้ามื้อนี้โอ้ย
อร่อยเลยนะมัน ใส่งาม
อีกสามมื้อจังหันกันนะ จังหันก็คือเอาอาหารไปถวายพระอะไรพี่น้องเนี่ยพอมีองค์เดียวในวัด จุหนึ่งหามื้อ จุหนึ่งห้าวัน ยังอันนะตัว อีหนาวมึง
ว่ามันปิ้งบ่ได้คันบ่เสียบมันโต ใส่กระซี
เดี๋ยวไตนะเอาขาวเครื่องกลางนะไตนั่น เราแซ่บพี่น้องมาหุงเฮากระเซาะแล้วอะไรนี่ดี รอตำพี่น้อง <laughs> ไปล้างโคกว่าเขาเบื่อเห็นอลาดอยู่
น้อย
<coughs> มันสุกนะใจเนี่ยได้เอางุ้มงุ้มตวนงุ้ม อันละอีอันนี้ มันสิบ่สุกงุ้มงุ้มแล้วมันแหมไว เออ หิวข้าวเด้ รอแซ่บแล้วกันพี่น้องเจดำก็ลงมาเลย เจดำก็ฮุบหอบกันลงมาเลย มาเบิดทุกคนเลยรอกินข้าวแล้วก็เตรียมลงสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ ชื่อเอา เตรียมลงสวนใส่ปุ๋ย เอาดินลงขุมหมักข้าวโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ยได้ขายอีก บาดนี้พ้นก็คือสิตกพี่น้องเอ้ยว่าได้เป็น
บ่แท้
เพื่อน
งามเลย
ข้าวโพดใหญ่พ้นจังสิตกพอแห้งเนาะสู เดือนสี่เดือนห้านะพ้นยังบ่ตกพอเม็ดอยู่ พอแฉะแฉะ
ไปสอบ
มันสิได้เฮ็ดให้นานบ่เนี่ย
จากหนาวเดือนสี่พี่น้องเกิดมาเพิ่งสิเคยเห็นหนาวหะก็เดือนหนึ่งเดือนสอง ลุกมาเข้าห้องน้ำก็ยังจะสั่นหยอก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 พี่น้องเอ้ยแอร์ก็บ่ได้เปิดแล้วหนาว
ขี่รถไปซื้อ
<coughs> ยายทองเอาดอกอันนี้ให้พี่น้องดอกแมงกะเบือเมื่อวานนี่ ห่วยฮะก็อุ้มทั้งออกมาแล้วแล้วฮะก็ได้ ไปเอามกปลาซิวมากิน ลูกสาวก็ไปโรงเรียนแหละพี่น้อง โอ้ยหนาวพี่น้อง มามามาท่านผู้ชม เอาตีกันตุบติบตุบติบ
เฮ็ดอย่าเฮ็ดเด้อนั่งอยู่นั่งอยู่
กินข้าวด้วยกัน
เอามามามาช่วย
แซ่บ ปลา แนวกินนะนะ
เอา
จนบ่ได้เอาออกแต่กระปุก
หิวไข่บ่ หิวชิ้นบ่
ปิ้งไก่ตามมาหงแกงขี้เหล็กแกงใส่ย่างขี้เหล็กนะ
หาพอมา
จะปิ้งเมื่อตีไก่น่ะ
เออ เป่งเบิด
มามามาพอเสียไข่
มามากินแล้วก็ลงสวน
ลงสวนมัน
โอ้ยใส่ลงไปสิลงสวน
ลงสวน เราจะลงเอาขี้ดินลงอันให้ลงเอาขี้ดินลงขุม
มึงน่ะบ่สิลง
คือว่าตะไคร้ใส่ปุ๋ยว่านนี่
จ้ามึงก็บ่ลง
ว่าไปไป
หืม
เอา
คอยว่าที่จูบซะเลย
เนี่ย
ฮุบใส่ฮุบใส่มันก็เละไปเลย
ครบยัง
ปูนปุ๋ยอย่างนี้
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ
สบายดีเนาะ
โอ้ยจักลงมือได้บ่เย็นกูเลยเย็นอยู่คู่มือ
อาหารสามเพื่อนได้ปะทะกัน
โอ้ยหล่ะเอ้ยออกมานั่งนั่งอยู่นอกเลยนั่งกับ
อันนี้เนี่ยคล้ายบ่ออก
ยัง
ว่าให้มา
บะ
มา
สวัสดีพี่น้อง
ลาบปลาลาบปลาไปหนัก
ป้าป้ากูเป็นยังไง
จะกินปิ้งตับไก่เด้
บ่โอ้พระเจ้ายัง
จับให้แมว
จับให้แมวเฮ้ยยาม
เออเจ้า
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
เคย
ตับมาไว้เนาะ
เรียกแล้วมันวน
นี่นะตับ
ลาบปลาน่ะจะน่าปลาแดกละละ
ค่อยพี่หายค่อยพี่หาย
ไว้หม้อหนึ่ง
หัวมาผต้มให้มา
เอา
ขี่มาผทิ
เรื่องนี้ละตาม
ขี่มามาได้กูเอาแบ่งเอาหนึ่ง
เอาไว้แต่อัน โอ้มันค้างแม่
เอาเอาเอาประจักษ์กัน
โอ้
โอ้ยน้ำน่ะจูบอีกสองเถื่อกับซ้ำสิเก็บแหละป้าน่ะ
โอ้ยยังเทิง ทำอย่างเพียงเติบตัวนี้
บ่ได้ยังหึงเลย
เอาละบ่วงมึงเอาบ่วงขู่กันอยู่ตวนเด้นี่
มื้ออื่นบ่ได้จังหันเด้อ ลืมบอกเงินเทิง
อืมบักวันมาใส่หนีกูน้ำซุปบะวัน
ไอ้ลอยเลย
โอ้ย
ไปใช่อยู่นะ
มันอีลอยใส่เบิดแล้ววะ
กูว่าบอกแม่มึงเด้อบอกเราจะทามมาน้ำเฮา
อืม
แข็งยังไง
โอ้ยมันหมูมันมัดเด้
เขาไปเยื่องเอาในแซ่
เขาจะขึ้นกูเลยบ่
ลาว
ไป
ก็เป็นยังนะคงไม่คือยังมันเศร้าบ่เป็นละ
เขาจะขึ้นกูเลยบ่
อืม มันก็ดับเนาะ
ว่า
ประกาศ
รับไปตัวได้แล้วเหรอผมบอก
ประกาศเป๊ะๆอยู่
เสอแดงผัดบ่ไปเสี่ยวสั่งมาอยู่
ไม่ใช่
ไปเยี่ยงแม่งตะโอ๊ตเฮ้ยเออไปเยี่ยงแม่งจักจันเฮ้ย
เออ
เสี่ยวสั่งมาผัดบ่ไปมีเสี่ยวไปนอนก็คืนหนึ่ง
มันไก่เหรอ คือเป็นยัง ปะชอนไปกับกู
ไกลเหรอ
กูก็สิเป็นยังเราเบิ่ง หาที่ปอบร้ายมาเยอะแม่นุ่ย ก็จะได้ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮาไปกระทรวงดีเนาะเฮาก็สิเฮ็ดหยังแต่เฮา
เขามาขายอยู่ธนาคารเมืองนะ ได้หลายประจัน
ก็อีนี่แล้วปุ้ยน่ะไปขาย
มึงไปไกลๆกูดูหมอง
ก็เมียบ่ควรจะไปขาย
กินก็มากินสีกูนี่
ไม่ได้หลาย
อือคอยให้มันเข้าไปขาย
อยู่ในบ่อนใกล้นะ
เออเออ
อืม ขายไปจะข้ามเดือร้อยว่ะกับผู้ชายผู้ชายผู้หนึ่งเลย
แม่ แม่
อืม
ไปแล้ว
โมเพ่งวะ
น้องมันบ่หลานมันบ่ แม่บอกควรไปขายยาจะบ่บริการบ่กูบ่มีเงิน
บ่คุย
เขาจะไปขายให้หยังเขาขายมาแต่บันดูเบิดของหนึง
แล้วมันเขาหยาดกัน
ว่านั่งมัน
แปดคือว่าแปดสิบตัวต่อร้อยบาทคือว่า
อืม
ทงทงหกสิบห้าพันนางมันน่ะฮัลโหลหนึ่งสองแสน
นางมันนางมันน่ะบ่มีมีแต่เจ้าแม่เจ้าเหาะ ขายเบิดละของหนึงขายอยู่บันดูเลยยังของหนึงเขาจะไปขายใช่ยะจ้ะ
มันไม่พอ
ตัวนี้มกปลาซิวเลยเด้อ
เขาว่าจะข้ามเดือร้อยว่ะ เขาจะข้ามตาโพด
ช่างน้อยช่างน้อยนอนหากระตื่นเมื่อวานนี่บ่ายสามโมงเฮ้ยบ้านสีเขียวขวบมาอีกว่าเตียงหลอนนอนหากระตื่นมันซะเมื่ออื่นเต้นยังสิออกไป
เออเออ
จะที่นางร้ายเด้อ ชอบชอบมันคนชุดดำอ่ะ
ร้านนี่คือว่าเป็นเต้นรถแห่ใช่ไหม
อืม
เมื่อวานนี่นางก็ไปรถแห่
นั่นกับใส่
ว่าแล้วว่าเป็นเต้นรถแห่ใช่ไหม
มันมาโซ่อยู่แล้ว
อ๋อประเทศนั่นใกล้ก็ลูกเช้าก็ยังว่าอีเอื้อยว่ะ
เยอะ บางแน่นี่เฮาสู้นี่เสือเฮากระติดบ่ได้โซ่หรือนะซะ
มันต่อของเบิ้ลอยู่แล้ว
มันมักโซ่อยู่แล้ว
โอ้ยมันหมกมันมัดเด้
เขาจะเห็นยังอีกอ่ะ
คันหนึ่งเด้
มาปัง
ไอ้
ไม่น้าห้อยปังกับจังน้อยนี่ก็เป็นบุญ
แค่ไม่เห็นบัตรยังวะ
เออ
บังไพ่นี่
ตัว
เรื่องว่าแค่ไม่เห็นบัตรบัตรของคืน
มาแล้วว่าพืชน้าห้อยปังนี่สิเฮิงยังกับบุญบังไพ่นี่ หลังสงกรานต์น้อยเดียวนี่
มีทางลำเลือกมีทางลงดนตรี
อืมมันก็อีเรื่องอยู่ทางแผ่ลืม
อืม
ดูเห็ดเนาะว่าเห็ด
ลืมลืม ลืมทำอีหนอมมันแผ่แล้วจะเรียน
เห็ดกันเงินได้
อืมได้จ้ะ
อืม
อืม
แต่ตะเลียนพญาโก้ลงมาเรียบร้อยแล้วเว้ย
บ้านเขาบอกเคยมาซื้อกันเลย
น่าจะเรื่อง
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดต้อง
น้องชมพู่น่ะมันที่มันกู้เมื่อแพ้ยากับยาอีหลับ
เฮ็ดบุญเนาะ เฮ็
อีนาย
เด็ด
ดเขาก็
หนึ่ง
เตี้ย
เนี่ยเตี้ย
เฮ็ดเขาก็เขาว่าเขาบ่ได้เอาหรอก
เขาเอา
เขาอีนุแพ้บ่
เราได้พูดเมื่อเมื่อวานบอกให้เราแผ่
เรียบร้อยบ่แล้ว
อืม
อีโน่แพ้เลย
ไปแล้วบ่แล้ว
แม่ทอนเด้
แล้วบ่แล้ว
อืม
เหลือแต่สามสามเพื่อนค่ะ
อืม
เออยังยังจะพูดแล้ว
โอ้
อืม
มึงถ้ามึงอยากเศร้ามึงเอายาเขียวค่ะ
กินหลายเด้
กูน่ะยาเขียวน่ะลงเนาะ
ยายังกัดท่า
เอาอื่น
ฮะ
เป็นหยัง
คัน
คันหลอดสิบห้าพันเงินยายเขียวเจ้า
อืม บ่เศร้า
บอกนะ
ถ้าเธอได้คืนแล้ว
บ่เท่า
หลอดสิบห้าพันมันได้
เออยาเขียวๆหลอดเขียวๆขาวๆน่ะ
เออ
เดี๋ยวเขาบ่เท่า
ใส่ประจำ
ของกูยังลง
โอ้ยนะคุก ไปต้ม
ได้
ไผมีกกยังก่อกกยังก่อกกสมพ่อวะ บ่ใช้ในเฮือนพ่อนั้นพ่อใหญ่เขามงน่ะ กกสมพ่อวะทางเฮือนเขาอีเดือนน่ะ
บ้าคุณพ่อไงคุณพ่อก็อยากจะลำหวยนะ
พ่อ มาทางมาทางลงเลย
นางว่าพูดหน้า แม่บอกเท่นน่ะ
ไปแต่คุณพ่อ
เวียดซื้อเมื่อวานนี่ต้นสิบสองล้านพ่อใหญ่เขามงขายน่ะ
ทุกคน
จนจนพ่อนะ
มันมันมันก็เฉพาะว่ะ
ต้นอิหยัง
กูก็เดินเดินหนึ่ง ก็เฉพาะมันจะอึดยังเนาะ
สิบสองล้าน
เออ
ไปอยากขโมยในเงินเฉย
เอาต้นต้นพี่ช้างทางเฮือนอีเดือนนั่น ในเดินเฮือนต้นแม่ใหญ่ทองปลูกผักนั่น
โอ้ ลูกพ่อ
กกสมพอไม่ใหญ่ว่าหน้าว่า
โอ้อันใบน้อยๆนะ
เออ
บ่
คือจะเป็นเงินถูก
คุณพ่อเนี่ยถ้าลำหวยอยากงั้นไปตัดเอาดีกว่า
อ่าต้นหีบให้หีบให้แม่บักเส้นมาขายจ้ะ
มันบ่ใหญ่
เอา
เพราะว่าคุณพ่อ
แล้วอันแม่ใหญ่วันละว่าของประเวศก็มีต้นสามเสาอันหัวแจกนี่เฮ้ยเต้งหักไปพันมาลงเตาแล้ว
บ่ ต้นพ่อหน้าใต้แม่เป็นน่ะต้นใหญ่ๆน่ะ
โลโพนนะ
อยู่หัวพุ่นเด้อบนตื่นนั่น
เออ
อ๋อ
เห็นหรอใบซ่าๆน่ะ
มันคือ มันคือเป็นเงินว่ะ
ถ้าว่าจะเป็นเงินอันนี้บืดได้
เพราะฉะนั้นเป็นหักยา
เป็นหักยาว
เวียดซื้อเออแม่ใหญ่แม่ใหญ่วันว่ะ
พวกยังไงเนี่ย เลี้ยงพธรรมะอะไรแห้ง
แต่เป็นเงินเฉย
แลนเอลินนะเขาใหายหกพันแล้วอยากได้หมื่นนึงเดียวดีในเฮือนเอลินนั่น
แล้ว
ถูกหกพันก็คือบุขายวะ
ก็มีอยู่บนเงินเรา
มีละวะจะว่าแม่ใหญ่วันหน้าว่าพ่อใหญ่ขมงนะเราได้สิบสองล้านแล้วก็ให้แม่ใหญ่ทองนะสามแสนและเวียดก็ให้แม่ใหญ่ทองอีกสองแสนแม่ใหญ่ทองนะได้หาแสนเมื่อวานบ่ได้ขายหยัง ได้สิบสองล้านนะสันพ่อใหญ่ขมงว่ะ
โอ้
อุ้ย
บ่ฮิปสิบ่แห่งบ่จะเป็นแสนถูกบ่
เอ้ย
ไม่ใช่ของหมอ
ต้นบักใหญ่หนึ่งว่าสัน
เอาหัวโพ้นนั่นแหละหน้าใต้
มากก็ใหญ่คือกัน
ว่าพ่นกอน้ำใหม่กอเดียวในเหล่าในอินหมองชุบไปเก็บไปปวกนี่ดิ
ในหัวเฮือนปุ้ยน่ะ
เอานะนะ
อืม
ต้นห้างมัน
เออในคนละภาคทางก็เฮือนอีเดือนนั่น
ลำมันทำเนี่ย
แต่พอเขาจะเอา
มันเป็นข้อมันข้อจะขึ้นมัน
อืม ต้นสมพอค่ะว่ะ
พวกสมพรนะ
อืม
ว่าพ่อมันคือตั้งแต่เดี๋ยวในวัดในบ้าน
ของไอรินนั่นเขาใหายหกพันแล้วอยากได้หมื่นนึง เดี๋ยวนี้นั่น
ผมไป
หากพ่อใหญ่เขามุ่งนะสิบสองล้านเมื่อวาน
ขาย
มันจะมันพวกงานเอา
นี่นะเงินนะเขามาจ่ายเรียบร้อยหากต้นไม้นะเขาท่านได้มาเอา หากเงินนะเขามาจ่ายให้แล้วสิบสองล้านนั่น
เขาเอาคือเก่าเลยไปแบบ อืมเอา
เขาไปขายไปแล้วก็หาเนาะ
บอกของเราเบียดนะ
เวียดซื้อ
อืมเสืออีก
เออ พ่อใหญ่ขมุงน่ะได้สิบสองล้านเฮ้ยว่าซั่นของอันของประเวศน่ะก็มีนะเหล่าเต้าไห้น่ะต้นห้าวอันเสาหัวแจกนี่หากอันเองไปบักมาลงเตาแล้วว่าซั่นคาดสิบ่ได้เงิน
กินกินดีดอก
อันจะเป็นอะไรแหละจักจางจะเข้มแหละนะของแนวกินข้าวใหม่ๆ
อ๋อ
อืม
ไอรินน่ะเขาให้หกพันบาทเลยอยากได้หมื่นหนึ่งว่าซั่น
ตัวก่อยนะ
มันเป็นตะตูตะตีดมันใหญ่วันเว้าน่ะ
ว่ามันแนวมาแล้วถึงพ่อเนาะ
เออมันเป็นตาตอกตาตูเฮ้ยเขาสิเอาไป
ว่า
จะมาปีนั้นมัน
เอะบ่หรือเขาสิเอาไปหยังแล้วว่าซั่น
ของตามลายอยู่เลย
ตามันลายเนาะ
เออ พ่อใหญ่ขมุงน่ะได้สิบสองล้านเฮ้ยเอ้ยว่าซั่น
สองล้านสอง หมื่น
หมื่นหา
สองหมื่น
เขาบอกสองหมื่นเหรอ
สองหมื่นกว่า สองหมื่นเต็มเต็มหกล้านนะหมื่นหนึ่ง
อืม
สองหมื่นบาท
แล้วก็ให้แม่ใหญ่ทองน่ะสามแสน
ทองเอ้ยมึงถือเลขกูจึงมากินเอ็มร้อยน้ำเด้อ
เลเวียนนะก็ให้แม่ใหญ่ทองอีกสองแสนแล้วได้หาแสนแม่ใหญ่ทองน่ะ หากอันต้นไม้นะเขาท่านได้มาเอาหากเขามาจ่ายเงินเมื่อวานนี้
อันนี้เราเชียวกูถือเลขหาบ้านด้วยบ้าน
อืมเลขเราก็ถือหาพันกีบ
อืมดวงดวงนะ
เอาก็ยังว่า
อ่าก็ดวงก็ยังว่า
เจ๊สายแดนนะมามอบเงินให้หมื่นหนึ่งและซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ
เห็ดบุญ อืมเห็ด
เราจะ เราจะได้เห็นบุญดี
เห็ดบุญนะได้ก็ไปมอบเงิน
เมื่อที่เป็นคำนี่นะเราตั้งบุญกัน
แล้วทองฮิตีบ่เนาะคือบ่เนาะ
เห็ดบุญอะไรมันก็
ไหว้พ่อแล้วก็ดีด้วย
เราจะมีเพิ่ม
อย่าได้ทองฮิตีนะ
เราบ่ได้ว่าเอาเบิดเรายกเอา
มันเรือกับ ตัวล่อเหรอ
อืม
อืมเอาไปที่
กับปลาเปียพันหนึ่งเป็ดเป็ดเราเองสิบกว่าโต
อืม
กองบุญกับบริชื่อท่ากับบริชื่อ
อืม
ถาดก็เอาถาดแม่มี่แม่มี่เอา
ของบุญได้จ้ะ
กองบุญในวัดเองนะ
ให้
อืม
ของบุญน่ะเพิ่นพญายพามสิซื้อให้
บูชา
โอ้ยซื้อสดกับพันหนึ่ง
อืม ที่เธอจะพันเดียวเหรอ
อืม
เขาชื่อบ่ชื่อแล้วเราเป็นศิลวัตเองเนาะในวัดเอง เราอารมณ์กับชีวิตไผ
มีไปคิดเนาะ
ว่าก็สิเป็นหยังก็เราเป็นศิลวัตกันยังวะ เออ
จบแบบมัน ได้เชื่อว่ามันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไงก็ตายงานปาก หยามเคย
ได้
พัง
ศิลวัตเราก็ซื้อเอาพันหนึ่ง พันบ่ศิลวัตพันสอง
เออ
ว่าตรงๆอยู่แหละ
แนว แนวมันแล้ว
อืม
บ่ศิลวัตพันสองวะ
อืม
เออ
มันศิลวัตพัน
มันชอบ